คติชีวิตจากชาดกของสมเด็จพระวันรัต จุล พรหมคุตโต วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่อง ทิดดี ทิดร้าย ใฝ่ร้อนจะนอนเย็น ใฝ่เย็นจะเห็นใจ ความเพียรเป็นของดี สามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ คนที่ขาดความเพียรเสียอีก แม้จะได้รับทายว่าจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีและได้สมหวัง ไม่ตั้งตนให้ดี มัวทะนงตนในคำทำนายโชคชะตาอยู่ มัวเมาใส่ใจในอบายมุข ก็ต้องเข้าเกณฑ์ยากจนได้ ดังทิดสองคนนี้เป็นตัวอย่าง ดังได้สดับมาว่า มีอาจารย์ผู้หนึ่งชำนาญในการทำนายโชคชะตาอย่างแม่นยำ จนมีคนเล่าลือกันทั่วไป มีทิดสองคนเป็นศิษย์อาจารย์นี้เหมือนกัน คนหนึ่งเป็นคนมีฐานะดีสักหน่อย ก่อนจะสึกได้รับคำทำนายจากอาจารย์มาว่า ต่อไปจะเป็นคนร่ำรวยขั้นเศรษฐี อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ยากจนสักหน่อย ได้รับคำทำนายจากอาจารย์มาเหมือนกัน แต่ทำนายผิดกันตรงกันข้ามทีเดียว ว่าจะกลายเป็นคนยากจน ทำอะไรมักจะตกชะตาร้าย ทิดทั้งสองทิดนี้ก่อนสึกได้เคยปรึกษากันว่า เราจะบวชไปคงไม่ตลอด อยู่ไปหากจะสึกลาเพศเอาตอนแก่ก็จะทำความลำบาก ทำมาหากินไม่ทันเพื่อน จะทนบวชไปก็จะกลายเป็นคนไม่แน่นอน จะกลายเป็นอาศัยศาสนา โบราณท่านย่อมว่า ตื่นแต่ดึกสึกแต่หนุ่ม ทั้งสองคนเมื่อลาสิกขามาแล้ว ผิดกันไกลทีเดียว ทิดดีนั้นต่อมาพ่อแม่ก็ไปขอภรรยาที่มีฐานะดีคนหนึ่ง ตั้งแต่ได้ภรรยาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร ได้แต่คบเพื่อนมากมาย ไม่ทำมาหากินที่จะให้ทรัพย์ที่มีอยู่ออกผล นึกอยู่แต่คำทำนายของอาจารย์ และทะนงว่าตนมีทรัพย์ พูดจาโวหารจัดจ้าน คบคนไม่เลือกหน้า ต่อมาก็ประพฤติอบายมุข คบเพื่อนเสเพ ไม่ทำมาหากิน พ่อแม่หรือใครจะตักเตือนก็ไม่ยอมเชื่อ พูดอยู่แต่ว่าเอาเถอะน่า ไม่ช้าจะได้เป็นเศรษฐี ภรรยาก็เป็นคนตามใจผัวในที่สุดก็ยากจนลง เพราะมีแต่ใช้ออกไป หาเข้าไม่มี ก็เลยยากจนลงทุกทีทุกที ใครทักท้วงก็พูดว่า ต่อไปคอยดูข้าจะได้เป็นเศรษฐี เพราะอาจารย์ของข้าทายไว้ และก็เกียจคร้านประพฤติผิดทางอยู่ตลอดมา จนถึงกับต้องขายของที่มีอยู่ ยากจนขนาดไม่มีจะกิน เพื่อนก็หลีกทาง ฝ่ายทิดที่อาจารย์ทายว่าร้ายจะยากจนนั้น พอสึกแล้วก็ไปเป็นลูกจ้างอยู่ในบ้านผู้มีอันจะกินครอบครัวหนึ่ง ซึ่งมีลูกสาวคนเดียว มีทรัพย์สมบัติมากมาย พอเริ่มทำงานก็ทำโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ขยันหมั่นเพียรไม่เคยปริปาก ไม่คำนึงว่านายจะใช้อะไร โดยนึกอยู่ว่าเราเป็นคนฐานะยากจน อาจารย์ทายไว้ ได้เงินก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะกลัวยากจน และฝากเงินไว้กับเจ้านายเสมอ จะใช้สอยบ้างก็พอประมาณ เพราะความขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันกลางคืน ทำงานหนักเอาเบาสู้ รับใช้ทุกเวลาที่นายใช้ จึงทำให้พ่อแม่ของหญิงเกิดความเมตตามองเห็นว่า นายคนนี้สมควรปกครองทรัพย์สมบัติได้ เพราะเป็นคนเจียมตัวขยัน จึงปรึกษากันแล้วยกลูกสาวให้แต่งงานกับทิดร้ายคนนั้น ทิดร้ายหาได้เป็นคนทะนงตนไม่ ถึงแม้ว่าจะวางตนเป็นสามี แต่ก็ยังเรียกภรรยาว่าเจ้านายอยู่นั่นเอง แม้จะถูกภรรยาห้ามก็ไม่ฟัง จึงทำให้เพิ่มความเคารพเกิดแก่ภรรยาอีกมิใช่น้อย ถึงขนาดนางคิดว่าไม่นึกเลยว่าวาสนาอะไรที่นางทำไว้จึงมาพบคนเช่นนี้ รู้สึกเป็นบุญใจอยู่ ทิดร้ายแม้จะอยู่ในบ้านนั้นในฐานะลูกเขยก็ตาม ตนเคยทำอะไรอยู่เช่นไรก็ไม่เว้นทั้งนั้น หมั่นตรวจตรารักษาเป็นอันดี เจียมตัวอยู่เสมอหาได้ทิ้งความขยันหมั่นเพียรเสียไม่ ดูแลทรัพย์สมบัติเป็นอย่างดี กลายเป็นที่รักของพ่อตาแม่ยายไปอีก อยู่ด้วยความเป็นสุขตลอดมา ต่อมาวันหนึ่งนึกถึงอาจารย์จึงพร้อมด้วยภรรยานำสิ่งของต่างๆ เป็นอันมากไปหาอาจารย์ และพูดว่าผมมีของเล็กน้อยมาฝากอาจารย์ครับ อาจารย์เห็นสีสันของเขาพร้อมกับดูหญิงที่มาด้วยท่าทางเป็นผู้ดีมีสกุลก็สงสัยจึงพูดว่า เจ้าเป็นอยู่อย่างไร เขาเล่าให้อาจารย์ฟังตั้งแต่ต้นจนจบตามความเป็นจริง อาจารย์ถึงกับสะดุ้งพร้อมกับนึกว่าเราทายแม่นไม่เคยผิด แต่ต้องมาผิดเพราะศิษย์ที่มีทั้งความขยันเสงี่ยมเจียมตนกตัญญูรู้คุณ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ทายว่าดีกลับล่มจมกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว จึงพูดขึ้นลอยๆว่า คนที่ทะนงตนดูหมิ่นทรัพย์สมบัติ รอคอยแต่โชควาสนา แต่ไม่ทำจะมีทางก้าวหน้าไม่ได้ซ้ำร้ายยังพาสมบัติเก่าให้ล่มจมอีก ผู้ที่กลัวยากจน เพียรมานะอดทนเจียมตัว ย่อมเอาชนะโชคร้ายชะตาอับได้ กลายเป็นคนที่ผู้อื่นจะลืมเสียมิได้ ความขยันมุ่งมานะเท่านั้นที่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ เหนือสิ่งต่างๆทั้งหลายซึ่งไม่เหลือวิสัย คนที่โชควาสนาดี แต่ทำสิ่งที่มาทำลายตัวเอง และของที่มีอยู่ให้พินาศจักได้สมหวังอย่างไร นิทานเรื่องนี้มีคติสอนว่าการงานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งของตน ถ้าต้องการผลสำเร็จที่ดีงาม ต้องทำอย่างเข้มงวดกวดขัน ทำอย่างขยันหมั่นเพียร จึงจะมีผลมาก ถ้าทำย่อหย่อนผลก็หย่อน จึงมีสุภาษิตว่า ถ้าหวังสำเร็จจงทำงานให้หนัก เมื่อสำเร็จผลที่มุ่งหมายแล้ว เราก็จะมีความสุขกายสบายใจ ใฝ่ร้อนจะนอนเย็น ใฝ่เย็นจะเข็ญใจ สุภาษิตไทยอันคมคายนี้ก็พูดสั่งสอนกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าต้องการผลมากก็ต้องทำงานให้หนัก ผลดีที่เกิดจากการทำงานหนักเป็นผลที่น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีโทษ ไม่ต้องระแวงว่าอะไรแอบแฝงอยู่ในความสำเร็จนั้น ดังนิทานธรรมสาธกเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง นิทานธรรมสาธก